สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ก็วันนี้เราอยู่กันกับคลิปดูดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครนะที่คุณจะได้ออกเดทด้วยนะคะ แล้วก็เขามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะตรงใจคุณหรือเปล่านะคะ ก็มาเริ่มดูกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อนเลยนะ ชาวราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ มาพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีไพ่ The Empress Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ 7 เหรียญ ชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้คุณอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้นกับชีวิตของคุณเนาะทำให้เรารู้สึกว่ามันถึงจังหวะถึงช่วงเวลาที่เราจะมีการที่เราจะต้อง take action อะไรบางอย่าง หรือมันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามานะคะ ซึ่งมนมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ เกิดมาจากการที่คุณลงทุนลงแรงมาก่อนหน้านี้ สิ่งต่างๆที่คุณได้ทำมาค่ะ แล้วก็อะไรหลายอย่างในตอนนี้คุณจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ความสมบูรณ์ในหลาย ๆ ด้าน การงาน การเงิน หรือเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคนนะคะ ที่คุณจะได้ออกเดทด้วยคนคนนั้นนะ เขาเป็นยังไง พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ชาวธาตุน้ำ ต้องบอกว่าเป็นดวงภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อความบันเทิง หรือสามารถรับฟังเป็นเรียกว่าแนวทางได้ถ้าเรารู้สึกว่าพลังงานตรงกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ มี 7 ถ้วยขึ้นมานะคะ เหรียญแล้วก็มีไพ่ดาบด้วย ต้องบอกว่าคนคนนี้นะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เรียกว่ามี choice มี option มีตัวเลือกในชีวิตนะ ไม่ใช่ว่าแบบเขาไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเขาน่ะนะคะ คือค่อนข้างจะฮอตอยู่เหมือนกัน หรือว่ามีช่องทางมีโอกาสต่างๆในชีวิตหลากหลายอย่างเลย แล้วก็อาจจะเจอกับ ในช่วงนี้เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน อาจจะมีการเริ่มต้น หรือว่ามีการที่ต้องจัดการแก้ไขกับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มีในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาคนนี้จะมีลักษณะยังไงนะคะ ลักษณะของเขาคนนี้นะคะ มีไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมา มีไพ่เก้าถ้วยนะคะ มีไพ่ห้าถ้วย แล้วก็มี The Tower นะ มนว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คุณนึกไม่ถึงอะ คนคนนี้นะคะ เขาเหมือนมีพลังงานของการที่แบบเหมือนเขาเสียดายโอกาสอะไรบางอย่างด้วย หรือว่ายังมีบางเรื่องที่เขายึดติดหรือยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านได้อะค่ะ ซึ่งโดยภาพรวมนะมนมองว่าเขาแอบมองแอบส่องคุณ มาพักใหญ่แล้วแหละ สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนมีคนรายล้อมรอบตัวนะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะ อย่างที่เราเปิดในตอนแรกคือมี choice มี option มีตัวเลือกเนาะ ซึ่งคุณก็อาจจะไม่ได้คิดหรอกว่าคนที่มีลักษณะหรือคุณสมบัติแบบนี้เนี่ย เขาจะมาปิ๊งหรือมาชอบหรือว่าอยากที่จะออกเดทอะไรกับคุณ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้แบบเลิศหรือว่า perfect อะไรแบบนี้นะ แต่หมายถึงว่า เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณนึกไม่ถึงก็ได้ว่าเขาจะมาสนใจหรือว่าอยากที่จะสานสัมพันธ์อะไรนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันสิ คนคนนี้นะคะ ลักษณะเพิ่มเติมของเขาหน่อย มีไพ่3ไม้เท้านะคะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้า Page of Swords มันว่าอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ แล้วก็มีไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะ เขาเป็นคนเก่งเลยค่ะ มีศักยภาพในการทำงาน มีพรสวรรค์หรือว่าทำอาชีพ หรือว่า ที่ใช้ทักษะเฉพาะด้านเฉพาะทางนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะมันมองว่าเขาเป็นคนที่มีการวางแผนอนาคตนะคะ ในระยะยาว แล้วก็รู้จักการรอคอยสิ่งต่างๆ คือเขาเหมือนตั้งเป้าหมายชีวิตเขาไว้ค่ะ ว่าความมั่นคงต่อจากนี้จะเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เหมือนเขาน่าจะได้พบเจอกับแนวทางที่เขาอยากจะเป็น ในช่วงเวลานี้เหมือนเขาก็กำลังเริ่มต้นที่จะเดินหน้านะคะ ในเรื่องของความมั่นคง เดินหน้าในเรื่องของธุรกิจหรืออะไรต่างๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขาจะ take action อะไร มีไพ่10เหรียญ มีไพ่ The Empress มีไพ่6ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่10ดาบนะ ทำไมมันมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าคุณกับเขาก็อาจจะเคยในเรื่องของการที่เราอาจจะเคยดีลกันมาก่อนหน้านี้ หรือว่ามีการเจ็บการจบกันไป อาจจะเป็นคนเก่าๆหรือคนที่คุณรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งคุณก็อาจจะคิดไม่ถึงแหละ อย่างที่เราเปิดมาในตอนแรกนะคะ เขาเป็นคนที่มีความสมบูรณ์หรือว่าเป็นคนในอุดมคติของ หลายๆคนเลยนะ คือในเรื่องของความพร้อมการงานการเงินแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะคะ ทำให้เขาดูแบบว่าพร้อมที่จะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกหรือว่าพร้อมที่จะมีอะไรยังไงแบบ เหมือนที่เรียกได้ว่าแบบคนเนี้ยคือ เป็นคนที่ perfect คนหนึ่งเลย แล้วก็ใครมองมาก็รู้สึกว่าเอ้ย คนนี้เขาพร้อมหมดทุกๆด้านแล้วนะ ถ้าเราคบกันก็คือสามารถที่จะมองกันในระยะยาวได้นะคะ แต่ต้องบอกมันเหมือนมีพลังงานการเจ็บการจบ มานะคะ หรือว่าถ้าคุณกับเขาไม่เคยดีลกันมาก่อนหน้านี้นะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตรักของเขาที่ผ่านมามันอาจจะมีในเรื่องของความผิดหวังความเสียใจนะคะ เหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันหนักมันหน่วงมากๆเนาะ แต่ก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะ take action คือการมาเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มจะเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่10ถ้วยมาเลย ยังไง King of Air นะคะ ราชาถือดาบแล้วก็แปดไม้เท้า แนวโน้มก็จะติดต่อสื่อสารมาในเร็วๆนี้สิคะ ทักแชททักข้อความโทรมาหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมองว่านะ มันจะเป็นความชัดเจน เป็นเป้าหมายที่เขาพุ่งเข้ามาแล้วชาวธาตุน้ำจะรู้สึกว่านี่แหละคือจุดประสงค์ของเขา การอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าการอยากจะมาเป็นครอบครัว อยากที่จะหยิบยื่นความรัก หรือว่าอยากที่จะได้โอกาสกับคุณนะจากคุณนะ โอเคมา ดูกันนะคะ ขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อย Queen of Earth นะคะ ราชินีถือเหรียญ5ดาบนะคะ Transformation นะคะ ต้องบอกว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแหละหลังจากนี้ หรือเป็นคนที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงนะคะ คือไพ่ก็ออกมาแนะนำหรือออกมาย้ำอีกรอบนึง ซึ่งช่วงเวลานี้มนว่าคุณสามารถเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองได้ คือการสร้างความมั่นคงทั้งความรู้สึก หรือว่าในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็เป็นการที่เราจะต้องเรียกว่าต่อสู้กับความคิดความรู้สึกของตัวเอง ยังมีอะไรหลายอย่างนะคะ ที่เราอาจจะต้องพยายามปรับให้ตัวเองอยู่ในจุดที่มันโอเคเนาะ คือการศึกษาเรียนรู้กันหลังจากนี้ทั้งคุณและเขา การพูดคุยก็อยากให้คุณ เรียกว่ามองด้วยเหตุผลหรือลดความขัดแย้งที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือสิ่งต่างๆที่มันเป็นความผิดพลาดอะไรต่างๆนะคะ เราอาจจะเอามาเป็นบทเรียนหรือประสบการณ์สอนเราเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีโอกาสเป็นชาวลัคนาราศีอะไรได้บ้าง มีชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวราศีมีน ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็ใครที่รู้สึกว่าพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ มนก็ อยากจะบอกว่าก็ขอให้รับเอาพลังงานบวกๆไปเนาะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงนะคะ ก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้เลย เก็บเกี่ยวแต่พลังงานบวกๆไปนะ ถ้าส่วนไหนฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ได้พบเจอกับเรื่องราวความสุขสมหวังนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรัก มีความสุขในทุกๆวันนะคะ รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ขอให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆคอยอัปโหลดให้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็สนับสนุนที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งไปสู่ 10,000 Subscribe นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ